งูว่าเวลาเป็นแนวตั้งเลยมัน,นม็สวรรค์ที่ใจของไอ oh เห็นแล้วเห็นแล้วเกินมาแล้วเนาะนี่คือสีแบบคือสีได้แล้วเนาะคือสีแบบแต่ว่ามันเป็นแบบมันเป็นแนวตั้งนะทุกคนแบบมันจะแทนมันแบบว่าเต็มจอขึ้นมาเลยเนาะแต่ว่ามันเห็นบูว่าต้องเห็นแบบใด อยากใค้มันเป็นแบบขนาด16ต่อเก้าเสียงไม่คือว่าวรสน้ำจามเนี่ยล้างถ้วยอยู่เสียงล่างถ้วยอยู่เลยมับ มีแบบว่ามีไปแบบมีก็ขอบให้กำลังใจเลยเนาะอ่าอย่างนี้ทุกคนนะที่เขา้าหาบชมกันถ้าไปที่หับชมอยู่น้อยอยากให้แบบคอมเมนต์ไม่เบิ่อเนลยนทุกคนแบบว่าอยากเขียนเวลาแบบมีคนเบิ่อไงอย่าเขียนแบบว่ามันขึ้น เึนเซอร์เนาะแปลว่าคอมเมนต์มาเป็นไงนาะยังบอกท่านเลิกการเลิกงานเมนื่อหลายส่นแบบว่าผมอยู่บ้านอยู่ส่งกับแปลว่ายังบอกท่านได้เข้ามาเอ่อเข้ามาบ้านมาเมื่อเชียนน,น้อ,ขอเข้ามาเชีอนบ้านเราเองว่าเชีอนเนาะ กินข้าวแรงเข้าง่ายกันเน้ะกินขาวกันยังเนาะทําแม่กำลังแก่กันโนยอดไอ้ไอ้ยอดไอ้นั่นเนาะทุนทรัพย์ตกลงไปบ่สวนโอ้ตกใจแห้งหลายหายไปปบะมาเป็นแบบ20 30เนาะทุกคนแบบตกใจแบบว่าเิ่งไอ้2มื้อ3มื้อก็ยังบว่า จูงหมูอ่ะทุกคนที่เป็นคือกันหมดเนาะแบบว่าโอ้เพื่อเพื่อแบบว่าที่มีหมู่มีเพื่อนเขามาเนาะเขามาหับชมเขามาไอเติกมกำลังใจเฮาเนูมันยากเนาะแตบบ่ว่าจูดีกับแบบว่าหายเพราะว่าเพื่อนแถวบ้านก็เจ้าบุาค่อยดำก็จแก่อกนเะนาะเจ้าแบบหวานเนาเะนาะไปหาปลาขอ่อยเยียบ ก็อข้อก็จะเอาเงินไปเนาะมันก่อนที่จะดำมันจะเป็นแบบเป็นว่างเป็นหวางเนาะยังเขายังแบบว่าไอไปได้เนาะแต่มื่อนี่โอ้ไปบหได้แล้วถึกมื ate, room, ่อนี X ่ไปฮะปลาขอนไปใส่เบ็ดไอใส่เวทกรุ oh, yeah. ๊ปนุ่สบายดีสบายดีบอสอบบันสวนเนาะสบายดี มาว่ามาเ่าเนาะได้แบบได้ไล่ซดไอ้ข้างแรกไอ้ดนดนกับสีว,ว่าวว่าวองเฮงเนี่ยเนาะว่ากินทอดบ้านกินทอดบ้านไรช่วงนี้ก็ไปมายากเราก็เลยมาว่ามาจมให้เ,เพื่อนๆเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังในในน้ำันขาถาว่าสวรรค์อยู่บ้านนี่ตอนนี้นี่คือสิบุรียอยู่เพือนเนาะว่าสิบุรีไปใส่เบ็ ส่เวทกบใส่เวทปลาเห็นไหมาโอ้าไปแบบถ้าไปถือแบบว่าฝนตกนี่ถือฝนตกหี่วยไบ d y body ไ่เวทบริยามเวทเลยเนาะไปเงี้ยเอากบหน่อยพราะว่ามันแบบถ่าฝนตกฟ้าห้องแห้งนี่ฝนไอ้กบกบหน่อยมันสีหู้อะไรเนาะมันสีหู้แบบว่าไอ้ฝนตกไอ้ถือตามนั่นนะแล้วก็มันก็สีหู้มันก็ข้านไปตามไอ ตามคันนาเนาะสบายดีอ่อสบายดีเด้อสบายดีท uh ุกคนเนาะขอบใจหลายๆที่เข้ามาครับ z o o แล้วกัให้กำลังใจกันเนาะมาฟังทั้งหมดโจมโบราณว่า้ขี้ทอดบ้านเนาะเพราะว่าที่นี่ไม่ได้ grab บ้านเลยนะทุกคนแต่ว่าถ้า grab บ้านไปเนาะ cả cặp may nhau, cái đấy, kiểu, ở, từ cái, chuông, covid, cả, mà chôm với bang thun sáp và sau đó, kiểu tock trái lái, kiểu, kiểu, nói trái gần nói trái, uống kiểu, ủa, ยูวดีกับแบบว่าหายไปเลยเนาะแบบว่ามาเบิ่งสองสามเบอก็ยังบกขึ้นเนี่ยโอ้แบบว่าอยากเกือบเกือบอยากถอดจากฐานเก่าเนาะมันบอกมันบอกแบบบอกก้าวไปเถี่ยเนาะมันแบบว่าโยบอยู่อย่างนี่แหละแอ้บอกบอกก้าไปเถี่ยเนาะมันหลุดแบบแกขีดไว้ว่าอ้กับหมูไปแยังเนาะเพราะว่าเห็ดเอาก็เห็ดแบบว่าบันทึกไว้เนาะแบบว่าให้แบบว่า มันเท่แบแบว่า mm <h. S 1> ลูกล er, ูกใหญ่มากนะครับก็ทีได้เบิ้งได้เห็นเขาเนาะมันนียกับทำามวิธีแบบบ้านบ้างของเขาเนาะแต่ว่าตอนนี้กะเขายังมีเถื้อมีเหงเห็ดเห็ดเวียกเห็ดเงานอยู่เนาะอยู่ตางบ้านตางเมืองเข็มดีที่สุดกะพอกลับไปอยู่กับลูกกับต้ากับแบบว่าอนี่กะเห็ดเห็ดที่สุดแล้วเนาะ นี่กะอืมเพื่อันนอกร์กันอพี่นอกก้นนองที่ติดตามกันเนาะว่าสวนกันสิแบบยายาาเนอะสิปรับปรุงเห็ดลิบให้มันแบบว่าเห็มันน่าสนใจเน,ะนาะน่าเบิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ